มาออกอีกไหม
ค่ะ
วันที่เขาบอกขอเมื่อไหร่แล้วมาออกอีกได้ป่ะ
ได้ค่ะ
ต้องมาเอามาด้วยนะ ฉันจะอำให้เลยฉันจะอำให้เลย ฉันจะจัดการให้เลยตกลงไหม
โอเค แต่ก็ ให้เขาขอก่อนนะคะ
ให้เขาขอก่อนนะ อีตานี้ไม่รู้เรื่องเลยนะ
เดี๋ยว
นะควรจะมาขอยัง
อย่าก็เดี๋ยวทำงานไปก่อนนะคะ
อ๋อเหรอโอ้เริ่มติดขัดแล้วนะเริ่มติดขัด น่ารักจริงๆครับ
พูดถึงความพร้อมเราก็จะแต่งเลยก็ได้พร้อมไหม
ก็อย่างที่บอกครับ ผมรอรับอีเวนต์เก็บเงินก่อนครับผม ให้มันมากกว่านี้แล้วก็ให้มันดูมั่นคงกว่านี้หน่อยฮะ ก็คนนี้แหละ <laughs> เออ
วันนี้แหละ ปีไหนคะปีหน้า
โอ้ยใจเย็นนะบอกปีไม่ได้จริงๆ ใช่ใช่
ถ้าจะขอจริงๆแล้วต้องเซอร์ไพรส์ไหมคะ
ก็ต้องเตรียมครับ อาจจะเชิญพี่ๆ <laughs> เป็นคนเซอร์ไพรส์ด้วย